สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะครับ เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วหลายๆท่านคงมีแพลนที่จะอยากทำบุญบ้านหรือ อยากจะทำบุญบ้านขึ้นปีใหม่หรือหลายๆท่านมีอะไรที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดังนั้นแล้วคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านอย่างมากนะครับตามหัวข้อเลยนะครับชีวิตติดขัดให้ปฏิบัติตามนี้กับเจ้าที่ในบ้าน แล้วท่านจะได้รับโชคใหญ่ ไปตลอดปี 2568 นะครับ ในสิ่งที่อาจารย์จะพูดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้นแล้วกัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟัง ควรใช้วิจารณญาณในการนำไปปฏิบัติ ควบคู่ไปกับการพัฒนาตนเองและความพยายามอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมเราต้องไหว้เจ้าที่ การไหว้เจ้าที่นั้นก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนั้น คือผู้ที่ดูแลรักษาบ้านเรือนของเรา และเป็น เขาเรียกว่าผู้ที่ดูแลในสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ในแหล่งนั้นๆนะครับ ดังนั้นแล้วการไหว้เจ้าที่จึงเป็นการแสดงความเคารพและขอพรให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วิธีไหว้ในการจัดเตรียมของไหว้ก็ขอให้เตรียมธูป5ดอกซึ่งหมายถึงธาตุทั้ง5นะครับเทียนให้เป็นเทียน2เล่มหมายถึงความสว่างไสว ส่วนน้ำก็ขอให้จัดเตรียมเป็นน้ำ5แก้วหมายถึง ธาตุทั้ง5ส่วนดอกไม้ก็ขอให้เป็นดอกดาวเรืองซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่มากนะครับและผลไม้ก็ขอให้เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่มีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นกล้วยองุ่นเป็นต้นนะครับส่วน ของหวานข้าวตอกของหวานนะครับก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ขอให้จัดเตรียมของหวานตามที่เราจัดหาได้นะครับส่วนอาหารคาวหวานก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะถ้าใครเคยไหว้เจ้าที่ในบ้านของตนเองแล้ว ว่าท่านชอบทานอะไรก็จัดเตรียมอย่างนั้นมาไหว้ท่านได้เลยนะครับ ส่วนวันเวลาในการไหว้นั้นถ้าเลือกถูกวันถูกชะตากับบ้านที่เราอาศัยอยู่ก็จะเป็นสิริมงคลนะครับถ้าเป็นวันทั่วไปอาจารย์ก็แนะนำให้เป็นวันอังคารและวันเสาร์นะครับเพราะเป็นวันมงคล ส่วนเวลาไหว้ที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาเที่ยงขึ้นไป แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆในแต่ละบ้านนะครับก็ต้องมีการส่องดูสำรวจพลังงานในแต่ละบ้านดูว่าเจ้าที่เจ้าทางเราเป็นแบบไหนวันไหนเหมาะกับการไหว้ และจัดเตรียมอะไรเป็นของไหว้แบบนี้ปีหนึ่งทำให้ท่านครั้งหนึ่งก็จะช่วยหนุนนำดวงชะตาให้เราเจริญรุ่งเรืองในส่วนนี้ถ้าเกิดว่ากัลยาณมิตรท่านใดมีความสนใจก็แอดไลน์ในใต้คลิปนี้เข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะครับส่วนบทสวดเข้าใจว่าหลายๆอาจารย์น่าจะแนะนำว่า มีบทเขาเรียกว่าบทสวดตามความเชื่อแต่ ในความเป็นจริงแล้วเราไหว้เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องสวดก็ได้เราแค่ขอกล่าว เขาเรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานกล่าวคำขอพรด้วยใจจริงด้วยความจริงใจนะครับมันก็จะเกิดผลนะครับส่วนในการจัดวางจัดเตรียมของไหว้นะก่อนจะ ไปไหว้ควรจะ มีการจัดวางของไหว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับควรมีผ้าขาวปูรองรับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสิ่งสำคัญในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับคือความตั้งใจจริงในการขอพรในการที่อยากจะไหว้โดยไม่มีทิฏฐิในใจว่า ไหว้แล้วจะได้ดีไหมไหว้แล้วจะได้โชคไหมหรือไหว้แล้วจะสำเร็จไหมเราจะต้องไหว้ด้วยความที่ เราตั้งใจอยากจะไหว้เช่นว่า เจ้าที่เจ้าทางท่านก็คอยปกปักรักษาอย่างน้อยๆก็ให้เราปลอดภัยในเรื่องของชีวิต เราก็อยากจะตอบแทนท่านปีหนึ่งก่อนจะสิ้นปีเราก็จะไหว้ขอพรท่านสักครั้งหนึ่ง ถ้าเรามีความตั้งใจจริงอย่างนี้สิ่งดีๆต่างๆมันก็จะตามมานะครับ ส่วนเคล็ดลับในการไหว้ในการเสริมดวงเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะครับถ้าบ้านใคร มีศาลพระภูมิศาลเจ้าที่แล้วนะครับก่อนจะไหว้ก็ขอให้ไปทำความสะอาดศาลให้เรียบร้อยนะครับ การขอพรก็ขอให้ระบุสิ่งที่ต้องการที่จะขอให้ชัดเจนนะครับไม่ต้องขอว่าขอให้รวยขอให้ได้โชคขอให้อะไรเช่นอยากได้งานนี้ก็ขอ ให้ระบุกับเจ้าที่ให้ชัดเจนว่าได้ยื่นงานนี้ไปแล้วขอให้ได้นะครับเป็นงานไหนอะไรเท่าไหร่หรือขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งนี้จะได้เงินเดือนเท่านี้อะไรคือความหมายคือ ต้องขอให้ชัดเจนอย่าพูดกว้างเพราะท่านอาจจะไม่เข้าใจเราก็ได้อันนี้มันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับและสิ่งสำคัญนะครับก่อนจะสิ้นปี 2567 นี้นะครับบ้านจะต้องสะอาดเพื่อดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาควรจะมีการเลือกวันที่ดีเลือกวันที่เหมาะสมนะครับเพื่อทำความสะอาดบ้านถ้าเป็นไปได้นะครับก่อนสิ้นปีตรวจดวงชะตาสักครั้งนะครับเพื่อดูว่าดวงชะตาเราในปี 2568 เนี่ยจะเป็นอย่างไรส่งท้ายปี 2567 ทำบุญทำทานแบบไหนเคลียร์พลังงานลบๆแบบไหนนะครับการทำบุญก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะสร้างบุญกุศลหนุนนำให้ดวงชะตาเราพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ สำหรับกัลยาณมิตรท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักให้ถูกต้องกับเจ้าที่เจ้าทางที่เราอาศัยอยู่นะครับก็ติดต่อแอดไลน์มาตามด้านล่างนี้สิ่งสำคัญนะครับการไหว้เจ้าที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทำกันมาเนิ่นนานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าหลงลืมตัวว่าเราจะไหว้แล้วเราจะได้อย่างเดียวเราอย่าลืมว่าหนึ่งเราจะต้องกระทำงานเราก็ต้องทำการพัฒนาตัวเองเราก็ต้องทำนะครับเพราะการไหว้เจ้าที่นี้มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาแต่ถ้าเราไม่พัฒนาตนเองไม่เตรียมความพร้อมสิ่งดีๆมันก็อาจจะหลุดเขาเรียกว่าผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปได้นะครับที่สำคัญนะครับการไหว้เจ้าที่นี้อาจารย์อยากจะบอกว่าไม่ได้หมายความว่าไหว้แล้วไม่ต้องพยายามอะไรก็คือสรุปคือเราต้องมีความตั้งอกตั้งใจมีความขยันหมั่นเพียรมีความใฝ่รู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งที่เราขอมันก็จะได้มาอย่างง่ายเพราะเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองแบบเต็ม 100% นะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรท่านใด หากมีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าคำทำนายมันดีมันมีประโยชน์กับตนเองก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตร ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ